อาจารย์มาตอบคำถามน้ำหอมนะคะ ที่น้ำหอมถามมาใน Messenger ซึ่งก็จะแชร์ให้คนอื่นๆได้ด้วย เนื่องจากว่าอาจจะเกิดปัญหาคำถามคล้ายกันนะคะคำถามแรกก็คือ ถ้าหากว่าเราได้รับการยกเว้นภาษีแล้วเนี่ย การกรอกลงไปนะคะ ในบรรทัดที่ 16 นะคะชำระภาษีเงินได้นิติบุคคล คิดเป็นร้อยละของกำไรเนี่ย ให้กรอก 0%ใช่หรือไม่นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยจริงๆแล้วมันถ้าได้รับการยกเว้นภาษี 5 ปี ตรงนี้ก็กรอก 0%ไปได้ แต่บางครั้งกฎหมายมันไม่ได้บอกอย่างนั้น กฎหมายบอกว่าอาจจะรับการยกเว้นภาษี 1 ปีแรก 2 ปีแรก 3 ปีแรกอย่างเงี้ย ซึ่งพวกเราต้องไปหาข้อมูลมาว่าธุรกิจประเภทไหนได้รับการยกเว้นภาษีกี่ปี โอเคนะ ดังนั้นข้อแนะนำของอาจารย์ก็คือกรอกไปก่อนนะคะ ภาษีเงินได้ก็จะประมาณ 30% เพราะอะไร เพราะว่าตอนที่เราใส่ assumption เนี่ย เราเขียนไว้อยู่แล้วว่าได้รับการยกเว้นภาษีจาก BOI ใช่ไหม ให้รับการยกเว้นภาษี ตรงนั้นมันเขียนว่าสมมุตินะคะ 2 ปีปุ๊บเนี่ย ไอ้เครื่องเนี่ยมันก็จะไม่ทำการคิดภาษีใน 2 ปีแรกให้เรา แต่พอปีที่ 3 4 5 ก็จะคิดให้ที่ 30% ที่เรากรอกไว้ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดตรง assumption ตรงนั้นเขียนว่ายกเว้นภาษี 5 ปีเลย ตรงนี้กรอกไป 30 หรือ 100%ไปก็ไม่มีผลอะไร เพราะว่ามัน waive อยู่แล้ว มันยกเว้นอยู่แล้วนะคะ ปริมาณเงินสดในมือ cash in hand ก็แล้วแต่ค่ะ 50%ก็โอเคนะคะ ก็แปลว่ามีเงินในลิ้นชักอยู่บ้างครึ่งหนึ่งเลยนะคะ20 นะคะ ข้อ 20 นโยบายให้มีการขายเชื่อ ถ้าไม่มีการให้รูดบัตรเครดิตเลย ตรงนี้กรอกศูนย์ไปละก็ถูกต้อง แต่อย่างที่อาจารย์เตือนนะ การกรอกศูนย์บางทีมันเสี่ยงให้กรอก 0.000001 นะคะ จะดีที่สุดนะคะคำถามต่อมาก็คือไอ้อัตราตรงนี้ที่บอกว่าเติมเติมไปแล้วเนี่ย ตัวเลขมูลค่าไม่เปลี่ยน ให้น้ำหอมยังไม่ต้องไปตกใจกับมัน ก็ไม่ต้องไปสนใจมันก่อนนะคะ ข้ามตารางนี้ไปก่อน บางทีเนี่ยมันจะไปดึงข้อมูลจากชีตอื่นๆมานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตรงไอ้เจ้าตัวมูลค่าตรงนี้เนี่ย มันก็อาจจะยังไม่ปรากฏนะคะ ก็ข้ามมันไปก่อน แล้วทีนี้พอกรอกเสร็จถึง entry 4 แล้วกลับมาดูซิว่ามันเปลี่ยนไหม โอเค ใครมีอะไรสงสัยก็ถามมาได้นะคะ อาจารย์จะพยายามตอบค่ะ